แม่น้องไม่บ้วนน้ำลายเขาสั่งสอนน้องแล้ววันนี้หนูเอาบาสบอลมาด้วยแล้วมาเล่น เล่นบาสบอลหนูเจอสมบัติครบแล้วชั่วอะไรนะ
สวัสดีทุกคน และวันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเขาใหญ่
และวันนี้เราจะไปพักกันที่ดุสิต ดี ทู และก็ถึงที่พักกันแล้วกำลังจะเช็คอิน คนรู้ไหมที่ดุสิต ดี ทู อ่ะเขามีคาเฟ่ใหม่ด้วยนะ แต่ตอนที่เราไปอ่ะคาเฟ่ยังสร้างไม่เสร็จเลยเสียดายมาก
และตรงนี้แหละที่มันเป็น signature ที่เราต้องมานั่นก็คือสระว่ายน้ำตรงนี้สวยมาก
ไม่ลงไปเดี๋ยวตกน้ำนะ
เรามาเที่ยวกันเนื่องด้วยวันเกิดของสิงหานะ หลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วก็จะมีรถกอล์ฟมารับเราและนำสัมภาระไปส่งที่ห้อง
เธออย่างเงี้ยคิดว่าไม่มีกี่ล้อลูก
ในระหว่างที่นั่งรถกอล์ฟเราก็จะชมวิวไปด้วย
อากาศสดใส
ทุกคนที่นี่พนักงานดูแลดีมากนะ
ฝนจะมาเนี่ยนะสิงหา
ที่เรากำลังคุยกันอยู่นั่นสิงหากำลังบอกพี่พนักงานว่าเขามีลาบูบูมาเยอะมาก พี่อยากได้ไหม
วาร์ปมาที่ห้องพักทุกคนดูสิ ที่เรามาเพราะสิ่งนี้เช่นกัน
นั่นก็คือชักโครกไม่ใช่ คืออ่างจากุซี่อันนี้จ้าทุกคน ที่ไหนบ้างมีอ่างจากุซี่อยู่กลางห้องตรงนี้และตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะเปิดน้ำลงอ่างจากุซี่แล้ว
สิงหามาใส่กางเกงยีนดิ
เพราะเราจะเล่นน้ำกัน เราเลือกโรงแรมนี้เพราะสิงหาอยากเล่น bubble bath ซึ่งวันนี้เราก็เตรียม bubble bath มาด้วยนะทุกคนจะลงอ่างจากุซี่แม่ก็ต้องถ่ายรูปก่อน
และก่อนจะ
เพราะเดี๋ยวห้องมันเละ ซึ่งแม่ก็พยายามถ่ายคอนเทนต์อีกแล้ว ลูกอยู่ในอ่างจากุซี่และเรากำลังคุยและตกลงกัน ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไร คนเชื่อไหมก่อนที่เราจะมีลูกอ่ะ เราก็กลัวจะไม่ได้เที่ยวแบบนี้ แต่ไม่ใช่เลย พอเรามีลูก กลายเป็นว่าลูกเป็นยิ่งกว่าเพื่อนเราอีก เพราะลูกจะเป็นคนช่วยเราคิดคอนเทนต์เลย ว่าจะทำอะไร ซึ่งเรากับลูกเคมีตรงกัน โคตรโชคดีอ่ะทุกคน ก็ทุกคนดูลูกสิแอคอาร์สมาร์ทด็อกไหมล่ะ บอกแล้วว่านางก็มีความเยอะเหมือนกับแม่เนี่ยแหละ
ดูอะไร
และเห็นในอ่างจากุซี่นั่นไหมเอาน้องๆมาด้วย
นี่คือสรุปคืนนี้จะนอนในนี้เหรอ
คนมาเยอะมากเพื่อ
เอาจริงเหรอ
และตอนนี้เรากำลังเจรจากัน
จริงเหรอ
คอนเทนต์ที่นางคิดวันนี้ก็คือเสี่ยสิงหา
คนรวยต้องแบบนี้
คลิปที่เราถ่ายแต่ละคลิปจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะลง YouTube นะทุกคน แต่เกิดจากการที่ว่าสิงหาอยากเป็นยูทูบเบอร์มาก เพราะฉะนั้นการทำ YouTube มันค่อนข้างที่จะยาก กว่าจะมีคน Subscribe เรา กว่าจะมียอดคนวิวเราอะไรอย่างเงี้ย มันยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ เราก็เลยต้องพยายามหมั่นลงคลิป เพราะฉะนั้นคลิปของเรามันก็จะไม่ค่อยได้น่าดูเท่าไหร่ แต่เราต้องมีการลงคลิปแบบสม่ำเสมอทุกคนช่วยเราเราก็เลยต้องไปหาคลิปที่เราไปเที่ยวมาแต่ละที่
ด้วยนะ
แล้วก็มาต่อๆกันมาตัด เพื่อที่จะมีคลิปลง YouTube เพื่อเปิดการมองเห็นจริงเราไม่มีเวลาเลยนะทุกคน
เรื่อง
เพราะงานเราเยอะมาก แต่ ในทุกครั้งที่ลูกมาเปิด YouTube ลูกก็จะถามว่าแม่มีคนดูวิวหนูไหม มีคน Subscribe หนูเพิ่มไหม เราก็เลยเห็นถึงความตั้งใจของลูก นี่ก็เลยเป็นที่มาที่เราจะต้องสรรหาคลิปมาลงนะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เราทำคลิปตอน เราก็จะไม่มีเวลาตัดคลิปหรือทำให้คลิปสวยเท่าไหร่นะทุกคน
อะไรทุกคนอะไรพี่เจี๊ย
เพราะเราไม่มีเวลามากงานเราเยอะมากทุกคน สิงหามีความตั้งใจมาก ทุกคนรู้ไหมว่าใน
ไปเล่นน้ำก่อน
iPad ของสิงหา สิงหาถ่ายคลิปเยอะมาก เพื่อที่จะมีคลิปมาลง YouTube เพื่อจะเปิดการมองเห็น ถ้าทุกคนจะเมตตากรุณากับสิงหา ก็ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ แม่ก็จะช่วยลงคลิปได้แค่ช่วงต้นๆเท่านั้นนะลูก หลังจากนี้ไปพอสิงหาโต เขาก็จะเริ่มทำเองเป็นแล้ว เราภูมิใจในตัวลูกมากตรงที่ว่าตอนที่เราเด็กเรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร แต่สิงหารู้แล้วว่าสิงหาชอบเต้นชอบแสดงเป็นคนกล้าแสดงออกมาก
ว่า
เราก็รู้สึกดีใจกับลูกมากเขารู้ว่าเขาชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
ที่ลูก
เด็กมากเลยนะทุกคนที่อายุขนาดเนี้ยจะรู้ถึงความต้องการของตัวเอง สาธยายมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว ไปกันต่อดีกว่ากับคลิปนี้ก็เป็นตอนที่เรากำลังกลับมาจากทานข้าวจากข้างนอก
นี่ และนี้
ที่จริงโรงแรมก็มีร้านอาหารนะทุกคน แต่เราอยากจะออกไปทานข้างนอกเพื่อชมบรรยากาศ และก็กล่าวว่าจะไปนั่งชิลๆนานซะหน่อย แต่เกิดอะไรขึ้น ก็คือสิงหากลืนน้ำ bubble bath ที่เราเล่นในจากุซี่ไปเยอะมากทำให้เขาเกิดอาการอาเจียน
ดังนั้นเราก็เลยต้องกลับมาพักที่ห้องก่อนเพื่อให้สิงหาได้พักผ่อน และนี่ก็คือภาพบรรยากาศรอบๆโรงแรมทุกคน ธรรมชาติมากเลยนะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดหรือเปล่า
จิ้งหรีดไม่ได้ยินได้ยินแต่จิ้งจกสิงหา
ห้องของเราอยู่ชั้นสอง และนี่เรากำลังจะขึ้นลิฟต์กลับห้อง
กับพ่อเขาเดินขึ้นบันไดปล่อยแม่ขึ้นลิฟต์คนเดียว และที่ห้องก็มีกระจกบานใหญ่มากส่องแล้วสวยมันอดถ่ายไม่ได้เลยทุกคน แล้วถ่ายแล้วก็ดูหุ่นดีด้วยดูสิ ตัดภาพมาที่ตอนเช้าเราลงมากิน breakfast อาหาร
ไปเอามาแล้ว
breakfast ก็เยอะมากเป็นอาหารนานาชาติมีหลายอย่างให้เลือก หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วเราก็มาเล่นสระว่ายน้ำช่วงเช้ากันก่อน รอบนี้เราไม่ได้ลงสระนะ แต่ลูกเราไปทุกโรงแรมต้องลงทุกสระของโรงแรม เราก็เลยเปลี่ยนไม้ให้พ่อเขาลงเล่นสระว่ายน้ำแทนเราแทน สระว่ายน้ำที่ดุสิตดีทูนะทุกคน น่าเล่นมาก สวยมากเพราะว่าวิวมันห้อมล้อมไปด้วยภูเขาทุกคนบรรยากาศดีมากจริงๆแล้วสิงหาว่ายน้ำเป็นนะทุกคน แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยให้ลงสระผู้ใหญ่ เพราะว่าเราไม่ได้ลงน้ำก็ยังไม่ไม่กล้าไว้ใจให้สิงหาลงไปเล่นสระผู้ใหญ่คนเดียว ก็เลยต้องรอพ่อเขาก่อนนะทุกคน
เอามือค้ำดิ เอามือยันหัว เดี๋ยวหัวกระแทก
และนี่พ่อก็ลงมาแล้วที่จะเล่นน้ำกับลูกพุงย้อยเลย ทุกคนเห็นกำแพงตรงนั้นไหม นั่นไม่ใช่กำแพงธรรมดาแต่คือผาจำลอง ใครที่ปีนผาเป็นก็สามารถมาปีนได้นะ แต่เราปีนไม่เป็นเราเป็นแต่เกาะกำแพง แต่ตอนนี้มีคนปีนหน้าผาอยู่จริงด้วยนั่นไงทุกคน
นั่งอย่างกับท่าจิ้งจก
และตอนนี้เรากำลังจะกลับห้องไปให้อาหารน้องอาปาก้ากันแล้วนะ
พ่อเขาเดินช้าจังแม่
พ่อเหมือนขี้คอก
อือหือหล่อมาก
ไม่ผอมอ่ะอ้วน
พ่อเป็นคนมั่นใจตัวเองสูงมาก
เขาพูดเสมอว่าเขาเป็นคนหล่อมาก
และความมั่นใจตรงนี้สิงหาจึงได้รับมาเต็มๆ
และ
นี่ก็เป็นหนึ่งในความมั่นใจ
แบก
น้องๆเดินทั่วโรงแรมไม่มีความอายใคร
ขน
มาขนาดนี้แต่ก็กลัวโดนขโมย คำถามคือใครอยากได้หรอลูก และนี่กว่าจะได้ไปก็ต้องแอคอาร์ต
หนูก็หล่อใช่ย่อยนะแม่
หล่อไม่หล่อให้ทุกคนตัดสินกันเองนะ ทุกคนอดใจรอนิดนึงนะสิงหาต้องลีลาก่อนนิดนึง
สิ
กว่าจะไปให้อาหารน้องอัปปาก้าน้องน่าจะหิวกันน่าดู
ได้
น้องอัปปาก้าตัวนี้ชื่อว่าน้องชีสเค้กส่วนน้องคนนี้ชื่อน้องโกโก้
น้อง
มีกันสองคน
โกโก้อร่อยไหมอ่ะ อร่อยมากเลยสิงหาอยากลองชิมดูไหมอ่ะ
เราอิ่มแล้วนะสิ
แม่น้องไม่บ้วนน้ำลายเขาสั่งสอนน้องแล้ว
เอาจริงเหรอ
ใช่ไหมโกโก้เธอได้รับการสั่งสอนมาใช่ไหมมารยาทเธอดีงามมากเลยนะโกโก้
ฉันแค่หิวไม่มีอะไรมากหรอกสิงหาถือดีๆหน่อยได้ไหม
จะเอาไปไหนแล้วฉันยิ่งหิวหิวอยู่โกโก้เธอกะว่าเธอจะไม่แบ่งชีสเค้กเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่แบ่งแต่ว่าจีเจเขาเป็นผู้หญิงเขาต้องรักษาหุ่นเขาก็ต้องรักษาผิวเลยไปยืนหลบแดดตรงนั้นน่ะ
แล้ว งั้นโกโก้ก็มากินกลางแดดสิมา
หาแล้วเธอจะให้ฉันกินดีๆไม่ได้เหรอเธอจะให้ฉันกินแบบพี่เลนเพื่ออะไรนี้
ฉันลืมตัวไปโกโก้ขอโทษนะฉันเผลอซน
หลังจากที่เราให้อาหารน้องอัลปาก้าเสร็จ แม่ก็เช็คเอาท์แล้วเราก็ไปกันต่อ และก่อนที่เราจะกลับบ้านกัน คุณพ่อเขาก็จะพาสิงหาไปปล่อยพลังก่อน นั่นก็คือ ที่นี่คือ Rooster เขาใหญ่นะทุกคน ที่นี่จะเป็น playground สำหรับเด็กๆนะทุกคน อยากบอกว่าที่นี่สนุกมาก ที่นี่มี zipline สำหรับเด็กเล็กด้วยนะทุกคน แต่สิงหายังไม่ทันเล่นฝนก็ตกซะก่อน และตอนนี้สิงหากำลังตามล่าหาสมบัติอยู่นะทุกคน ตอนเข้ามาเขาจะมีลายแทงให้เราด้วย ตอบโจทย์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกน้อยกันมาก ทุกคนไม่ต้องตกใจกับเสียงกรี๊ดตรงนั้น เพราะว่าแม่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยจ้า เพราะมันสนุกจริงๆ และนี่สิงหาก็กำลังจะชักกระเยอะแล้วเขามีให้ผู้ปกครองเข้าไปร่วมเล่นด้วย ซึ่งใช่เลยจ้ะแม่ก็ไม่รอด และทุกคนคิดดูแม่เป็นคนไม่ชอบกิจกรรม แต่แม่ก็ต้องทำเพราะลูกขอร้อง
ว่า
หนูเจอสมบัติครบแล้ว
จริงเหรอเอาไปแลกที่ไหน
จริง
ทุกคนดูสิสิงหาสนุกมาก เอาจริงๆ ใครที่ไปเขาใหญ่แม่แนะนำมากต้องไปที่นี่ เพราะกิจกรรมเขาเยอะมากแล้วก็คือบรรยากาศและวิวดีมาก ที่นี่คือคาเฟ่ด้วยนะทุกคน คุณพ่อคุณแม่สามารถมานั่งรอได้สบาย บอกเลยว่าแม่ต้องไปซ้ำที่นี่อีกครั้งแน่นอน เพราะลูกสนุกมากแม่ก็สนุกไปด้วย เจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ดูแลดีมากแถม entertain สุดๆ แม่นี่อยากจะเกิดกลับไปเป็นเด็กใหม่อีกครั้ง เล่นไม่ได้นานเห็นไหมทุกคนฝนมา สิงหายังไม่ได้ทันเล่น zipline เลยฝนก็ตก มาเที่ยวทีไรแม่มีปัญหากับฝนทุกที ส่วนคุณพ่อเหรอแอบหัวเราะแม่อยู่ข้างสนาม
ควรจะเป็นมึงลงไปดูลูกไงแต่อะไรก่อน
เนี่ยกูนอนอะไรไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกูขับถึงกรุงเทพได้
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ อันนี้เราไม่ได้ทะเลาะกันแบบนี้ที่บ้านเราเรียกว่าเราหวาน
แบบ
ปรับโหมด
กันนะ อยากรู้จักพวกเรามากกว่านี้อย่าลืมกดติดตาม
นี่วันนี้ปรับโหมดนี่จับไว้
ไม่อยาก
ตาม
นี่
ก็กดติดตามเถอะไว้ล่ะ
กดปุ๊บ นี่ฝนตก
วันนี้ไปก่อนนะ ฝนตกแล้ว บ๊ายบาย